ผมไม่ได้โกหกจริงๆนะครับ ผมน่ะอยากจะแต่งงานกับคุณ แล้วก็อยากจะมีลูกกับคุณด้วย และนอกจากนี้ผมก็จะได้ทำสิ่งที่ผมพูดให้กับน้องของคุณ อย่างการที่จะเป็นพี่เขยไง แต่คุณไม่ชอบผมหรอครับ ผมทำผิดตรงไหนหรือเปล่า หรือว่าคุณจะไม่ชอบผมตรงไหนกันแน่ ช่วยบอกผมมาได้ไหมครับ ผมจะพยายามเปลี่ยนแปลง และจะทำให้คุณชอบ คือ คือฉัน ฉันเป็นผู้ชาย ฉันไม่สามารถตอบรับสิ่งนี้ได้ แล้วคุณไม่ชอบผมเลยใช่ไหมครับ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง แต่ฉันคือว่า นั่นมันเป็นคำพูดที่ควรพูดใส่กับพี่สาวมากกว่า เออ คือ คือ คือว่าฉันลืมปิดเตาแก๊สไว้ที่บ้านน่ะ ว่า ว่า ไว้ ไว้เจอกันครั้งหน้านะ เอ้ย ต้องรีบไปแล้ว เออ ข้ออ้างสินะ ลืมปิดเตาแก๊สเนี่ยนะ เฮ้อ รีบกลับบ้านดีกว่า น่าเสียดายจัง ทั้งที่ฉันชอบเธอขนาดนั้น เจ้าบ้านั่นพูดอะไรของเขา มันควรเป็นคำพูดที่ใส่กับพี่สาวมากกว่า ทำไมเขาถึงพูดแบบนั้น นั่นสินะ ฉันตอนนี้ก็อยู่ในสถานะของพี่สาวนี่ หืม เอ้ย สบายสบาย เอ๊ะ เสียงใครน่ะ หืม หรือว่าเจ้าเด็กน่าจะกลับมาบ้านแล้วนะ ไปดูหน่อยก็ไม่เป็นไร หืม เดี๋ยวนะ นายมาทำอะไรที่บ้านของฉัน เฮ้ย เข้ามาที่บ้านฉันได้ยังไง โอ้ ถามได้นะครับ ก็ เออ นาย นายออกไปจากบ้านฉันก่อนได้ไหม แล้วนายเข้ามาได้ยังไงอ่ะ เอ้ย ผมก็จะบอกนี่ไง แต่ว่า <laughs> นี่คุณใส่ชุดผู้หญิงเหรอครับเนี่ย เอ้ย ไม่แปลกใจเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ แล้วตกลงนายเข้ามาได้ยังไง ก็ประตูของคุณไม่ได้ล็อกด้วยซ้ำ ผมเข้ามาได้ก็ไม่แปลกนี่ครับ เฮ้ย จริงด้วย ฉันไม่ได้ล็อกประตูนี่หว่า ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> โคตรตลกเลย ดูเสื้อผ้าผู้หญิงนั่นสิ คุณน่ะต้องใส่เสื้อผ้าผู้หญิงก็น่ารักดีนะครับ ยุ้ย โคตรน่ารังเกียจเลยโว้ย ว่าแต่นะ ผมน่ะก็มีเรื่องสำคัญที่จะมาบอกด้วย เรื่องของพี่สาวคุณน่ะ ที่จริงผมพยายามหาสุดความสามารถแล้ว แต่ว่าไม่มีหลักฐาน ผมให้ผู้ช่วยคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงของผมน่ะ เอ้ย หมายถึงผู้ช่วยที่เป็นผู้หญิงในที่ทำงานของผมน่ะ ช่วยตามหาให้แล้ว แต่ไม่ว่าจะตามหาในกล้องวงจรก็ยังไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดเลย น หลักฐาน ใช่แล้วก็วงจรวันนั้นดันพังนะเซ งั้น แล้ว คุณรู้ได้ไงว่าพี่สาวฉันไปอยู่ที่ไหน ก็ฉันตามร่องรอยกล้องวงจรจากพี่สาวเธอออกจากบ้าน แล้วก็ตามลากไปนู่นลากไปนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ คือฉันจะไปอาบน้ำ หืม ไปอาบน้ำเหรอ ฮะ ฮะ ทำไมนายทำหน้าแบบนั้นเนี่ยฮะ ฉันแค่จะไปอาบน้ำออกไปไป ออกไปจากบ้านฉัน เอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสีหน้าของเขาสิ ทำอย่างกับว่าฉันจะไปแอบดูเขาอาบน้ำยังไงอย่างนั้นเลย เอ้ย แต่ก็น่าลองดีนะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูตอนที่เขาใส่เสื้อผ้าผู้หญิงนั่นสิ เฮ้ย เสียงของเขาลอดมาถึงนี่เลยไอ้เวรนี่ เฮ้ย ฉันต้องรีบไปอาบน้ำแล้ว ถอดรองเท้ารองเท้า แล้วก็ที่คาดผมออกก่อนดีกว่า แต่บ้านก็รกจริงๆแหละนะ ต้องทำความสะอาดแล้วสิ ถ้ามีเวลาว่าง เฮ้อ อาบน้ำก่อนดีกว่า เอ้ย ล- ลืม ลืมไปเลยว่า สบู่อยู่ตรงนี้นี่นะ เอ้ย นี่ก็ไม่ใช่สบู่นี่ เออ ยาสระผมฉัน เอ้ย อยู่ไหนเนี่ย โอ้ย นี่ก็ไม่ใช่ เอา นี่ไง เอ้ย ฉันต้องพยายามลืมความคิดพวกนั้นออกไปซะ ต้องลืมมัน ต้องลืม เอ้ย แอบมาดูดีกว่า เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง หืม เนาะยุ้ย เออ จะว่าไปนะ ทำไมฉันถึงคิดว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายล่ะ นี่มันเหมือนกับผู้หญิงเลยนะ เอ้ย ฉันซ่อนอยู่ตรงนี้เขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เออ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่เนียนเลยแฮะ ควรรีบเดินออกจากบ้านเขาดีไหมนะ เออ เอาละ อาบเสร็จแล้ว อืม ตอนนี้ก็รีบไปเช็ดพื้นก่อนดีกว่า เช็ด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  ไอ้สะอาดแล้ว ตอนนี้ก็รีบไปแต่งตัวก่อนดีกว่า ว่าแต่เจ้าบ้านั่นออกจากบ้านซะไปแล้วหรือยังนะ ไม่ใช่ตู้นี้นี่นะ อยู่ไหนนะ นี่ไง ใส่เสื้อผ้าไหนดี เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เออ เอ้ย เออ เออ คือ คือว่า ฉ- ฉันไม่ได้ตั้งใจดูนายอาบน้ำนะ ว่าอะไรนะ เจอ จริง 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 เออ เดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ อย่า อย่านะ อย่า ขอร้องละ อย่า อย่า อย่าเลย นี่แน่ โอ้ย ดีนะเนี่ยที่ไม่โดนนะ นาย เอ้ย นี่ถามจริงเถอะ เราก็เป็นเพศเดียวกันนะ ไปดูอาบ เธออาบน้ำมันจะเป็นอะไรนักหนา เอ้ย พูดว่าเธออีกแล้ว ต้องเรียกว่านายสิ เอ้ย เอ้ย นายน่ะ เข้ามาดูฉันอาบน้ำทำไม เออ คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะ อีกอย่าง โอ้ยแก นี่หุบปากไปเลยแล้วก็รีบออกจากบ้านฉันไปซะ แล้วก็อย่ามาพูดอะไรมั่วซั่วในบ้านของฉันเด็ดขาด เข้าใจใช่ไหม เอ้ย เข้าใจแล้วนายคนขี้โวยวายเอ้ย แน่ ฉันมีคำถามนึงที่อยากจะถามน่ะ อะไร นายดูโกรธแปลกๆนะ หรือว่าคนที่ชอบนอกใจเหรอ <laughs> อ๋อ แต่จะว่าไปนะ นายน่ะเป็นเกย์เหรอ ทำไมถึงทำตัวเขินแบบนั้น พูดบ้าอะไรฮะ เกย์บ้านป้าเองตี้ ฉันไม่ใช่ แล้วก็ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว เอ้ย ก็ได้ก็ได้ อีกอย่างฉันไม่ได้ถูกนอกใจ แต่ฉันปฏิเสธรักคนอื่นต่างหาก อ้าว แล้วทำไมทำตัวหงุดหงิดแบบนี้แล้วเนี่ย โอ๊ย อย่ามาพูดใส่ฉัน ฮึ เอ้ย โถไม่เอานะ หรือว่าฉันควรปลอบใจเขาดี แล้วเมื่อไหร่นายจะรีบออกจากบ้านฉัน เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิฉันยังพูดไม่จบเลย แล้วนายจะต้องการพูดอะไรล่ะ นี่สนใจไปที่คลับกับฉันไหม ฉันกับเพื่อนเพื่อนกะว่าจะไปที่คลับกัน ไปด้วยกันไหม เอ๊ะ ไปคลับเหรอ ใช่ เออ ไปกินดื่มนิดหน่อย ถ้าจะไปก็โทรมานะ เดี๋ยวฉันจะไปรอที่นั่น เดี๋ยวสิใครบอกว่าจะไปกันฮะ เอ้ย ก็แค่จะพาไปนะ มีอะไรนักหนานี่ไง อีกอย่างก็แค่จะปลอบใจคนที่ถูกปฏิเสธรัก อุ้ย ไม่ใช่ คนที่ปฏิเสธรักคนอื่นไปก่อนละกัน